อ่าเราได้ดูไปแล้วว่าทางไอลอเขาเปิดเป็นประเด็นขึ้นมานะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการที่ไม่สามารถให้ประชาชนเนี่ยเลือกผู้ร่างรัฐธรรมนูญโดยตรงได้
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็ยังมีข้อสังเกตอีกหลายข้อด้วย
แล้ว ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นเราไปกันที่คุณยิ่งชีพนะคะ อัชฌานนท์ค่ะ ผู้จัดการไอลอแล้วกันนะคะ มาชี้ให้เห็นชัดๆนะคะ ข้อสังเกตของศาลรัฐธรรมนูญที่ออกมามีตรงไหนประเด็นไหนนะคะ แล้วมีประเด็นไหนที่จะผลักดันไปสู่ที่จะทำให้มันมีสสรไม่ว่าจะรูปแบบไหนก็ตามได้ขนาดไหนนะคะสวัสดีค่ะคุณยิ่งชีพค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ คุณอมรรัตน์คุณธีรวัฒน์ครับ
ค่ะ มติที่ออกมานะคะ ประเด็นไหนหรือข้อไหนที่เป็นข้อสังเกตที่ดูแล้วน่ากังวลที่สุดคะ
ครับผม อ๋อจริงๆแล้วก็ต้องบอกว่าทั้งสองข้อน่ากังวลหมด
กังวลหมด
แล้วก็ก็ขอแสดงความไม่เห็นด้วยนะครับ
เออ ค่ะ
อันดับแรกข้อแรกเนี่ยที่ศาลเขียนแสดงความคิดเห็นมา
อืม
ผมใช้คำว่าแสดงความคิดเห็นนะครับ
ค่ะ
ครับ
แสดงความคิดเห็นว่าอ่าไม่ให้ประชาชนเลือกตั้งผู้ร่างรัฐธรรมนูญโดยตรงเนี่ย
ค่ะ
อันนี้ต้องยืนยันว่า แถมเป็นแถมนะครับ คือไม่ได้ถามนะครับ
อืม
ไม่มีใครถามศาลเลยว่าจะเลือกตั้งสสรได้หรือเปล่านะครับเอ่ออยู่ดีๆศาลก็พูดออกมาเองนะครับ
ค่ะ
แล้วก็อันนี้เนี่ยผมยังต้องขอติดไว้ว่าเรายังไม่เห็นคำวินิจฉัยฉบับเต็ม เรายังไม่เห็นเหตุผลโดยละเอียดว่า ท่านจะหมายความว่าอะไรท่านจะหมายความ
หรือเชื่อมโยงไปตรงไหนหรือเชื่อมโยงไปกับตรงไหนที่ถามด้วยใช่ไหมคะ
หรือเปล่า เอออยู่ๆมันมันมาได้ยังไง แล้วก็
เออ
แล้วก็ศาลเนี่ยไม่ควรจะมีอำนาจตัดสินใจเรื่องนี้ไหมเอ่อที่มาสสรอะไรยังไงควรจะให้สภาตัดสินใจไหมเนาะไม่รู้
อืมอืม
อืม
มายังไงนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูคำวินิจฉัยฉบับ
รอฉบับเต็มก่อนอ่ะอันนี้ติดไว้ว่าขอรอดูฉบับเต็มแล้วมาวิพากษ์กันทีแต่เบื้องต้นเนี่ยเท่าที่ฟังสรุปความมาแบบนี้ขอแสดงความไม่เห็นด้วยไว้ก่อนถูกไหมคะ
ถูกต้องครับ
แล้วถามนิดนึง
อ่าแล้วก็ยัง
ถ้าเกิดในกรณีแบบนี้มีมีประเด็นแบบนี้ถ้าเกิดเราไม่เห็นด้วยแต่ศาลก็มีมติออกมาแล้วเราทำอะไรได้ไหมคะ
ครับ โอ้ในทางศาลรัฐธรรมนูญแล้วอุทธรณ์ฎีกาหรืออะไรไม่ได้เลยมันก็เป็นอย่างนี้นะครับแล้ว
มันทำไม่ได้เนี่ย มันต้องจบ อ่ะ
ใช่แล้วก็ยืนยันว่านี่ไม่ใช่คำวินิจฉัยนี่เป็นการแสดงความเห็นแถม
งั้นชัดเจน
อื
อ๋อ
นะครับ
ม
ความเห็นแถมนะ
อ่า
อ่า
ไม่ใช่วินิจฉัย
แล้วอย่างนี้มันจะกลายเป็นว่าในเมื่อมันทำอะไรไม่ได้แล้วมันก็จะปิดประตูไปไปเลยไหมฮะในเรื่องนี้หรือว่ามันมันดูมีทางออกอื่นๆได้
ครับ อันดับแรกคือผมยังเชื่อมั่นว่ามันยังไม่ได้ปิดประตูนะครับเดี๋ยวก็ต้องมาดูฉบับเต็มแล้วก็มาแงะกันว่าเหลือรูไหนให้เดินบ้าง
อืม อ่ะเดี๋ยวไปหาอีกทีอ่ะข้อสอง
นะครับอันดับที่สองเนี่ย
ครับ
อืม
ครับเราเราก็ยังต้องยืนยันว่าเราจะต้องอ่ามีผู้ร่างรัฐธรรมนูญที่มาจากประชาชนทางใดทางหนึ่งนะครับ
อืม ค่ะ
อ่าโอเค
โอเคประเด็นที่สองเรื่องประชามติสองครั้งหรือสามครั้งเนี่ย
ค่ะ
อันนี้ก็แปลกนะครับก็คือคำวินิจฉัยปีหกสี่เนี่ยจริงๆอ่ะผมคิดว่าชัดแล้วก็คือศาลบอกว่าปีหกสี่นะฮะบอกว่าต้องทำประชามติก่อน
อืม
การจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่และเมื่อยกร่างฉบับใหม่เสร็จแล้วต้องเอาร่างฉบับใหม่เนี่ยไปทำประชามติถามประชาชนอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ มาถาม ก็คือสองครั้ง
นะครับอีกครั้งหนึ่ง ก็รวมเป็นสองนะครับแล้ว
อืม อืม
ครับ
ก็หลังปีหกสี่ออกมาเนี่ยสำนักงานศาลก็ทำอินโฟกราฟิกแสดงขั้นตอนการจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่ตามคำวินิจฉัยออกมาเนี่ยก็มีสองครั้งมันก็ชัดเจนมาตลอดนะครับแต่ก็โอเคมันมีคนดันทุรังที่ไม่อยากให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญเกิดขึ้นเนี่ยก็มาตีรวนจนส่งเรื่องไปเนี่ยเป็นรอบที่สาม
อืม อืม อืม
นะครับคำถามเดิมรอบที่สามคราวที่ศาลศาลกลับตอบว่าสามครั้ง <laughs> นะฮะแต่สามครั้งนี้ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองรวมกันได้
อืม เออ
ดังนั้นเราจึงสรุปว่าคำวินิจฉัยบอกว่าอันนี้อันนี้เป็นคำวินิจฉัยละเพราะถามนะครับ
ค่ะ
คำวินิจฉัยบอกว่า ให้ทำประชามติสามเรื่อง
อืม
แต่จะทำสองรอบก็ได้
อืม
อา
ในวงเล็บหรือจะทำสามรอบก็ได้นะครับเออทีนี้
อืมสามหรือสองก็ได้ อืม
ถ้าคนมีวิจารณญาณที่ดีก็คงไม่มีใครอยากทำสามรอบนะครับ เอ่อในอดีตเรามีรัฐธรรมนูญมา ยี่สิบ ฉบับเนี่ยไม่มีใครเขาทำประชามติกันเยอะขนาดนี้นะครับก่อนหน้านี้ปี
อืม
สี่สิบ เนี่ยที่ถือว่ามีที่มาพอใช้ได้เนี่ยก็ไม่มีประชามติเลยนะครับประชามติที่เราเคยทำกันสองรอบเนี่ยก็คือเป็นรัฐธรรมนูญของทางรัฐประหารแล้วเขารู้สึกว่ามันไม่ชอบธรรมเขาเลยต้องทำประชามติเพื่อให้มีความชอบธรรมในการอ้างอิงบ้าง
อืม ค่ะ ค่ะ
แต่อันนี้จะทำอีกฉบับหนึ่งกลายเป็นต้องทำสามรอบเนี่ยผมคิดว่ามันโดยหลักการโดยเหตุผลแล้วเนี่ยมันไม่ใช่หรอก
อืม
อืม
นะครับแต่ก็โอเคถ้าตอนนี้เขียนออกมาแล้วว่าให้ทำสองรอบได้
อืม
ครับ
นะครับก็คือเอารอบที่หนึ่งอ่ะมาทำรวมกับรอบที่สองสิคะ
รอบที่สองไปเลยอืม
อืมหรือ
อ่าแล้วถามถามมันสองเรื่องทีเดียวนะครับ
อาหรือง่ายก็คือเป็น
อืม
สอง ครั้งแหละ แต่ว่าเป็น สาม คำถาม
อืม
ครับ
จะพูดแบบนั้นก็ได้อาโอเค
อ่ะ แล้วยังไงต่อคะ
ก็ได้
ครับ
จากประเด็นนี้อืม
ทีนี้ทีนี้ คำคำว่าสามคำถามอาจจะไม่ครอบคลุมเพราะว่าในครั้งหนึ่งเราอาจจะถามได้หลายเรื่อง
อ๋อ โอเคครับๆๆ
ดังนั้นอาจจะถามสิบเรื่องก็ได้จะถามสองครั้งสามสาม
อืม
อืม
สามหัวข้อนะครับ
ครับสาม
ค่ะ
ทีนี้เพราะฉะนั้นเนี่ย
หัวข้อ โอเค
ทางทางข้างหน้าเนี่ยก็คืออ่าตอนนี้เนี่ยทุกพรรคนะครับจะต้องแสดงความจริงใจกระตือรือร้นโดยการเสนอร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันมาตราสองห้าหกโดยจะเพื่อเปิดทางว่าเราจะต้องมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ โดยมีผู้ร่างเนี่ยมาอย่างไรและมีอำนาจมีกรอบเวลามีวิธีการทำงานอย่างไรบ้างนะครับหรือหรืออธิบายว่ามันคือร่างการจัดตั้งสสรนั่นแหละนะครับแต่ว่าถ้าเสนอวันนี้เลยเนี่ยเสนอวันนี้เลยเนี่ยอาจจะยังเขียนไม่ถูกเพราะทุกคนยังไม่เห็นคำวินิจฉัยฉบับเต็มว่าตกลงทำอะไรได้บ้าง
อ๋อค่ะ
นะครับเราก็รอคำวินิจฉัยสักสัปดาห์หนึ่ง
อืม
นะครับหวังว่าจะมาคือเรื่องสำคัญนี้ยิ่งมีกรอบเวลาเกี่ยวข้องไม่ควรช้านะครับพอฉบับฉบับเต็มมาเนี่ยเราก็มาหาช่องทางว่ามันทำอะไรได้บ้างจากคำวินิจฉัยนี้แล้วก็ทุกพรรคก็เสนอร่างโมเดลสสรของตัวเองออกมาดูนะครับแล้วก็
อืม
เปิดสภาพิจารณากันแล้วก็โหวตกันให้มันผ่านโดยเร็วถ้ามันผ่านโดยเร็วภายใน สามสี่ เดือนนะครับเราก็จะได้ทำประชามติสอง สองเรื่อง <laughs> หนึ่งครั้งพร้อมการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้น
อืม อืม
ตามโรดแมพของ เอ็ม โอ เอ นะครับก็คือครั้งหน้าเนี่ยไปเลือกตั้งเนี่ยสมมติว่าปลายเดือนมีนาคม
อืมได้เลือกตั้งอืม
ก็มีบัตรเลือกตั้งสองใบสสเขตสสปาร์ตี้ลิสต์และมีบัตรประชามติอีกใบหนึ่งซึ่งมีอย่างน้อยสองคำถามเลยจะมีคำถามมากกว่านั้นก็ไปว่ากันครับผม
ค่ะ อืม อืม อืม
อืม และ
อันนี้ก็ทำได้ อืม
ใช่ เออ และความรวดเร็วที่ว่าเนี่ย คือผมถามตรงนี้เพิ่มเติมนิดหนึ่งว่า ในเมื่อ คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญมีออกมาแล้วว่าเออก็คือต้องถามประชาชนก่อนว่าจะอยากแก้รัฐธรรมนูญหรือเปล่าเนี่ยแล้วร่างที่มันอยู่ในบรรจุอยู่ในระเบียบของรัฐสภาเนี่ยมันจำเป็นจะต้องถอนออกมาก่อนไหมแล้วก็ค่อยรอทำประชามติก่อนหรือเปล่าหรือว่าในระหว่างนี้ทำร่างเข้าไปก่อนรอไว้ก่อนได้เลยยังไงฮะคิดว่า
ผมว่าเสนอร่างได้เลยครับเพราะว่า
ครับ
เพราะว่าศาลรัฐธรรมนูญก็บอกแล้วว่าครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองทำรวมกันเนาะเพราะฉะนั้นให้รัฐสภาเนี่ย
อืม
ตกลงกันให้ได้ก่อนว่ากระบวนการรัฐธรรมนูญใหม่และสสรใหม่เนี่ยจะมีที่มาอย่างไรมีหน้าตามีรายละเอียดอย่างไรแล้วค่อยไปถามประชาชน
อืม
สมมติว่าถามพร้อมเลือกตั้งเนาะถามพร้อมเลือกตั้งเนี่ยก็ถามเลยว่าข้อที่หนึ่งประชาชนต้องการมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่นะครับถ้าถ้าไม่แล้วจบเลยจบทุกอย่างจบนะครับแต่ถ้าประชาชนตอบ
ค่ะ รัฐธรรมนูญฉบับใหม่ไหม อืม อืม ถ้ามี
yes
อืม
อ่าเราก็ค่อยไปถามคำถามที่สองว่า
อืม
แล้วไอ้ร่างโมเดลแบบที่สภาทำมาเนี่ยเอาด้วยหรือไม่นะถ้าเอาด้วยก็ก็
เออ
yes ก็ผ่านไปแล้วก็ไปตั้งสสรกันนะครับแต่ถ้าคำถามที่สอง
อืม
no นะครับก็กลายเป็นว่างั้นสภาไปทำโมเดลใหม่มาแต่โอเคกระบวนการนี้ต้องเดินหน้าเพราะประชาชนต้องการรัฐธรรมนูญใหม่ครับผม
อืมค่ะ
ครับ
ส่วนเรื่องสสรเนี่ยตะกี้เห็นบอกว่ายังมีความหวังใช่ไหมคุณยิ่งชีพบอกเออยังมีความหวังไม่ได้เชื่อว่ามันปิดตายหรอก
ครับ
ถ้าสมมติว่ามันกำหนดไฟบังคับมาว่าให้เลือกตั้งจากประชาชนโดยตรงไม่ได้มันมีช่องอื่นอะไรยังไงไหมที่มันก็จะแบบให้มันใกล้เคียงที่สุดอ่ะอย่างน้อยก็ได้แบบให้มันมีส่วนร่วมอ่ะไม่ใช่มาแบบสรรหาคัดสรรหรือแต่งตั้งกันเองอะไรแบบนี้ค่ะ
ครับผมยืนยันว่าถ้าเราได้ผู้ร่างรัฐธรรมนูญที่ไม่มีความชอบธรรมนะครับ
ค่ะ
มันก็จะสร้างปัญหาใหม่รัฐธรรมนูญฉบับใหม่ก็จะไม่ได้รับการยอมรับเหมือนรัฐธรรมนูญหกสิบจากคสชฉบับเนี้ยนะครับแล้วเราก็จะต้องเถียงกันใหม่พอใช้ใช้ไปมันมีปัญหาเราก็จะต้องเถียงกันใหม่ว่าเราจะเขียนใหม่ไหมเพราะว่า
ค่ะ
อืม
ที่มามันมีปัญหานะครับมันก็จะวนอยู่แบบนี้นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าจะทำต้องทำให้ดีถ้าทีถ้าทำไม่ดีไม่ไม่ทำดีกว่านะครับทีนี้เนี่ย
อืม ค่ะ เออ
กระบวนการที่ยังพอเป็นไปได้และยอมรับได้นะครับคืออย่างเช่น หรือเราจะให้สสเนี่ยที่มาจากการเลือกตั้งโดยตรงเนี่ยเป็นคนร่างเลยนะครับ
อืม
แล้วตอนที่สสหาเสียงเลือกตั้งเนี่ยเขาก็ไปเสนอว่าเขาอยากเขียนรัฐธรรมนูญอย่างไรแล้วประชาชนก็ตัดสินในคูหาตอนเลือกตั้งสสนั่นแหละ
อืม
อันนี้จริงๆก็พอรับได้โดยทาง
อืม
พอรับได้
หลักการพอรับได้นะครับ
อ่ะ
อืม
เพียงแต่ว่าในทางปฏิบัติเนี่ยปกติสสเขาไม่ได้ว่างขนาดนั้นนะครับคือพอเขาได้รับเลือกเนี่ยเขาก็มีปัญหาพื้นที่ต้องดูแลน้ำไม่ไหลไฟไม่สว่างเขาก็ต้องไปซ่อมอะไรเงี้ยสุดท้ายเขาจะมีสมาธิมานั่งเขียนรัฐธรรมนูญในรายละเอียดหรือเปล่าเนี่ย
อืม อืม เขียนรัฐธรรมนูญ อันนี้ก็จะ
เอออัน
อ๋อ
ยากแล้ว
นี้ยังไม่เคยทำ
ครับ
อืม
นะครับอันนี้ไม่เคยทำหรือนะครับหรือถ้าไม่ได้เลือกตั้งโดยตรงเราอาจจะเลือกตั้งโดยอ้อมก็ได้
ค่ะ
อืม
นะครับเช่นให้ประชาชนเนี่ยไปออกเสียงเลือกตั้งคนชุดหนึ่งขึ้นมาสมมติว่าห้าร้อยคนนะครับและห้าร้อยคนเนี่ยค่อย
อา
ไปเลือก
ไปเลือกคนที่จะมาร่างอีกทีหนึ่งอะไรแบบเนี้ยก็ก็พอรับได้นะครับก็เป็นเป็นทางที่จะไปซึ่งซึ่งก็จะ
อืม อืม
อืม
ทำให้รัฐธรรมนูญที่ออกมาเนี่ยอ่ะพอได้รับการยอมรับใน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 เรื่องที่มานะครับแต่ว่าก็ต้องยืนยันคือศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยหินเหมือนว่าให้รัฐสภารัฐสภาเป็นผู้จัดทำ
อืม ทำเอง
ซึ่งการการการหินแบบนี้เนี่ยแปลว่าให้สวมาทำด้วย
อืม
นะครับและสวเนี่ยก็ต้องยืนยันว่าสวไม่ไม่มีความชอบธรรมสวชุดนี้เนี่ยมาจากกระบวนการใครพวกมากลากคนมาสมัครได้เยอะก็
อืม
เอาพวกตัวเองเป็นสวได้อันนี้ไม่มีความชอบธรรมเราไม่ควรให้ สวชุดนี้เข้ามาเป็นผู้ร่างรัฐธรรมนูญครับ
อืมตรงนี้แหละอาจจะต้องเป็นข้อกังวลหรือข้อคำถามต่อเนื่อง
อืม
เพราะว่าถ้าสมมุติว่ามันพยายามออกแบบแล้วก็ดิ้นไปดิ้นมาเนี่ยกลัวว่าแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดสมมติมีคนจะไปร้องอีกว่าตรงนี้ก็จะไปขัดคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญอีกอันเนี้ยมันมันจะเปิดโอกาสช่องแบบนั้นได้อีกไหมฮะเนี่ย
ก็เป็นไปได้ครับก็เป็นไปได้แล้วก็
มันจะยื้อไปอีกสิ อืม
ในกระบวนการรัฐธรรมนูญเองก็บอกเอาไว้แล้วว่าถ้าจะแก้อะไรแล้วมันจะไปขัดแย้งกับศาลรัฐธรรมนูญก็ให้คนไปถามศาลรัฐธรรมนูญได้อีกนะครับเพียงแต่ว่าถ้าถ้าในสภาเขาลงรอยกันนะครับถ้าส้มน้ำเงินแดงเห็นด้วยกันว่าจะไป
อืม
แล้วถ้า น้ำเงินก็ไปบอกสวสีน้ำเงินได้ว่าอย่าไปมันก็จะไม่มีใครยื่นนะครับคือกระบวนการยื่นเนี่ยต้องต้อง
อืม
อืม
ไม่ใช่ไม่ใช่ประชาชนทั่วไปคือต้องเป็นสมาชิกรัฐสภาเขาชื่อกันยื่นนะครับถ้าถ้าคุยกันรู้เรื่องดีลกันได้โอเคมันก็จะไม่ถูกขัดขวางเพิ่มนะครับแต่ถ้า
อืม
มีหนึ่งในสามสีท
ไม่เอาด้วยอืม
ี่เห็นว่าข้อเสนอนี้ไปไม่ได้มันก็จะติดขัดแบบนี้ครับแล้วถ้าส่งไปศาลรัฐธรรมนูญใหม่
อืม
เดี๋ยวเขาก็แถมอีก
เดี๋ยวมีของแถมอื่นมาเพิ่มอีก
ถามไปไปเขาแถมมา
อืม
ครับก็จะยุ่งแบบนี้ครับผม
คุณยิ่งชีพถ้าฟังดูจากที่มีคนไปถามท่านนายกอนุทินเขาก็บอกแล้วว่าไอ้เรื่องของการตั้งสสรก็ปิดไปเลย เป็นเรื่องของสภาที่จะต้องทำกันเอง อย่างเงี้ยถ้าดูทรงแล้วมันพอจะเห็นทิศทางใช่ไหมว่าโอกาสที่จะไปจุดที่จะมีสสรมันมันมันถือว่ามันมันไม่ไปแล้วถ้าภูมิใจไทยไม่เอาด้วยอะค่ะ สมมติว่าเป็นแบบนั้น
เรียกว่าไปยากถ้าภูมิใจไทยไม่เอาด้วยเนาะแต่ว่าก็
อืม ใช่ไหมใช่ค่ะ
ท่านอนุทินเนี่ยก็ได้แต่งตั้งท่านชัยชนกเป็นหัวหน้าทีมแล้วนะครับแล้วก็บ่ายเนี่ยเห็นว่าในกมธ.มีการคุยกันทั้งหลายพรรคมาก็คุณชัยชนกก็จะมาด้วยก็ดีเนี่ยรอฟังว่าคุณชัยชนกและภูมิใจไทยเอายังไงถ้าภูมิใจไทยปิดประตูแล้วนะครับ
ค่ะ
ก็ก็ไปยากครับ
อืม
อืมเอ๊ะคุณยิ่งชีพครับเหมือนกับทางไอลอก็เคยได้มีการตั้งข้อสังเกตไว้ มันเป็นไปได้ไหมฮะว่าที่มาของสสรที่ไม่สามารถเลือกตั้งโดยตรงได้จากประชาชนเนี่ยมันเหมือนจะไปขัดกับรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยหกสิบหกอะไรหรือเปล่า
อืมไม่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 น่าจะขัดรัฐธรรมนูญขนาดนั้นหรอกครับแต่ว่าขัดกับความรู้สึกและการมีส่วนร่วมเนาะแล้วก็
อืม
ผมผมก็ไปดูประวัติศาสตร์โลกเนี่ยคือหลายๆประเทศเขาก็ออกจากความขัดแย้งกันแบบนี้นะก็คือเมื่อมีสงครามมีความขัดแย้งมีอะไรกันหลังจากนั้นเขาก็มาจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่โดยมีการเลือกตั้งสสรอย่างในแอฟริกาใต้ในชิลีในโคลัมเบียเนี่ยเขาก็ทำกันแบบนี้แล้วก็แล้วก็จบความขัดแย้งกันแบบนี้นะครับทีนี้ถ้ายังไม่ได้เลือกตั้งสสรยังไม่ได้เขียนรัฐธรรมนูญใหม่ก็เราก็วนๆทะเลาะกัน
ครับ
<laughs> ภายใต้รัฐธรรมนูญคสช.กันต่อไปครับผม
ครับ ครับครับอ่ะ
อืม ค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยนะครับวันนี้ครับที่แสดงความเห็นกันครับตั้งข้อสังเกตเอาไว้
เดี๋ยวรอดูแล้วกัน รอเห็นคำอ่านอ่านมติที่เป็นฉบับเต็มก่อนแล้วเดี๋ยวคงจะได้เห็นอะไรอีกชัดเจน
อ่าเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวเพิ่มเติมกันอีกที
และอาจจะเห็นช่องโหว่ช่องอะไรที่เราแบบพอหายใจหรือเดินได้อีกทีหนึ่งนะคะ
ครับ ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ
คุณยิ่งชีพอัชฌานนท์ค่ะผอ.โครงการอินเทอร์เน็ตเพื่อกฎหมายประชาชนหรือ ไอลอ ก็ยังมีความหวัง ก็ต้องไปดูไส้ใน
อืม
เพราะว่าทุกคนก็ตอนนี้อาจจะงงอยู่มายังไงของแถมไม่ได้ถามแต่ได้มาได้อย่างไร แต่ว่าเชื่อว่าถ้าไปอ่านคำวินิจฉัยอย่างละเอียดเนี่ยมันอาจจะมีความเชื่อมโยงในประเด็นตรงไหนอย่างไร
คำวินิจฉัยเต็ม
ที่เขาอาจจะอธิบายความได้ว่าจากประเด็นจากจุดนี้แล้วจะนำไปสู่ตรงนี้ที่จะนำมาสู่ต้องร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่อะไรยังไง ก็อาจจะแปลความได้ว่ามันนำสู่ตรงสสรก็เลยแบบออกมาดักทางไว้ก่อนหรือเปล่าไม่รู้
เออ คือที่
มันต้องดูความเชื่อมโยงไงในคำอธิบายอืม
ใช่ พยายามลองถามคุณยิ่งชีพเมื่อสักครู่ เพราะว่าก็ต้องยอมรับว่ายังไม่ได้เห็นคำวินิจฉัยฉบับเต็ม มันก็ไม่แน่ อย่างที่พี่รัฐพูดก็เป็นส่วนหนึ่ง หรืออาจจะหมายความว่า ศาลได้เขาเรียกว่าอะไรฮะ ครอบคลุมเพื่อที่จะกันไว้ให้ไม่ให้มันไปขัดกับรัฐธรรมนูญในเรื่องใดเรื่องหนึ่งอ่า
เร็งเห็นของการ ดำเนินการในโปรเซสต่อไปจะได้ไม่เกิดปัญหาหรือสะดุดหรือเปล่า
ใช่
เดี๋ยวเราต้องรอดู
จะได้ไม่ต้องมาถามอีก
อืม
อะไรแบบนี้หรือเปล่าก็เดี๋ยวว่ากันอีกที
อ่ะ แต่ออกมาแบบนี้ก็ถูกวิจารณ์กันเยอะนะ
ครับ
อืมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องรอติดตามกันอีกทีแล้วกันเรื่องนี้ไม่จบง่ายๆแน่นอน
อืม
แล้วก็เป็นประเด็นที่เรียกว่าได้ต้องเกาะติดช่วงนี้เหมือนกันนะคะ
อืม